นี่ครับคู่แรกของการถ่ายทอดสดของเราครับไฟแดงเพชรสองคมศิษย์เจริญทรัพย์ฝ่ายน้ำเงินเพชรสดใสสอสุขสำราญ129 ปอนด์ครับ ถือว่านี่ครับ เห็นว่าเพชรสองคมอาจจะ มีการเคลื่อนไหวมีรายการยังไม่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตอนนี้โอ้โหเพชรสดใส ว่านี่ครับเหมือนจะเห็นช่องเลยครับว่าไฟแดงระบบหายใจ แต่ว่าก็เชื่อนะครับว่าตอนนี้ไฟแดงเพชรสองคมนี่ยังไม่เร่งสักเท่าไหร่เชื่อว่าเดี๋ยวยก4ครับน่าจะเป็นยกที่โชว์ยกที่ฉายเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะเก็บกันอาวุธก่อนครับโอ้แต่ว่าอย่าประมาทนะน้ำเงินถ้ากาดตกนี่มีโอกาสเลยครับ
มุมน้ำเงินแม้ว่าจะรุ่นน้องนะครับแต่ว่าวันนี้ไว้หนวดมาขู่ ไว้หนวดมาขู่เหมือนกันครับ
ปลอบใจตัวเองหรือเปล่าครับ
อย่าสบตาครับอย่าสบตาเพชรสองคมครับเดินบทเข้าไป แต่ว่าเพชรสองคมนี่ก็มานี่เลือกแล้วแกก็ พอที่จะหวดเน้นๆได้เหมือนกันนะครับ129 ปอนด์ครับเปิดหัวถีบนำมาครับเพชรสดใส วันนี้จะสดใสซาบซ่าหรือเปล่าครับเปิดหัวมวยมันวันศุกร์ของเราครับ
เอาละครับเพชรสดใสไฟนี้ถือว่าสู้ได้ดีครับ พยายามใช้จังหวะเดินเบียดเดินเข้าหา เพชรสองคมก็ใช้ประสบการณ์เข้าสู้ครับไม่ชัวร์ไม่ออกครับเลือกเป้าแล้วตอนนี้อ้าวเตะซ้ายมาโดนแข้งซ้ายของเพชรสองคมของเพชรสดใสไปบ้างครับ
สองคมตอนนี้นี่หาเรื่องรุ่นน้องอับมาแต่ว่ากว่าจะเข้าไปโดนแทงก่อนแต่เข้าได้แล้วตีได้ไหม ล็อกได้ตีแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนยังไม่ต่อเนื่องด้วยกันครับอยู่ที่การยืนระยะเหมือนกันครับ ดูในตอนนี้ติดตัวอย่างเดียวมาแต่ดันแล้วก็ตียัดเชือกเข้าไปเลยครับเพชรสดใส
นี่แหละครับใช้ความหนุ่มให้เป็นประโยชน์ครับเพชรสดใส ลากไปตีไปครับเพชรสองคมเตะขวาเข้ามาเดินหน้าลุยต่อครับเพชรสองคมเพชรสดใสโอ้ยล็อกในสะพายแล่งตีไม่ตีครับหาเหลี่ยมอยู่ครับเพชรสองคมเอาละครับแม่ได้มาหนึ่งดอกครับ
ดู มาตอนนี้มาชักเครื่องติดแล้วเพชรสองคมนี่ครับมาตามแผนโอ้มาตามแผนก็บอกว่ายก4ครับยก4ดูครับแผนใน เด้งตีโอ้โหตีแล้วคาโชว์กรรมการเลยครับอ่ะอาจารย์ชัชวานบอกทั้งคู่อย่าจับเชือกอ้าวตอนนี้ดูครับโอ้โห มา
30 วิยก 4 ช่วงโค้งสำคัญครับโค้งนี้ใครจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกว่ากันครับ โอ้ยกนี้สู้ได้ดีทั้งคู่เลยครับทั้งเพชรสองคมแล้วก็เพชรสดใส เพชรไหนจะเจ๋งกว่ากันครับเพชรสดใสก็ไม่ถอยให้รุ่นพี่ด้วยครับเพชรสองคมหวดแข้งขวามาครับเพชรสดใสเดินเข้ามาพยายามจะปัดให้ล้มหักมาแล้วก็โอ้โห มาเสียบแล้วก็แข้งขาอ่อนไปอีกครับเพชรสองคม
มาตอนนี้สถานการณ์คับขันครับไฟแดงเดี๋ยวต้องดูครับประสบการณ์ที่ผ่านมานี่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ไหม โอ้แต่มาถึงตรงนี้ต้องชื่นชมเลยครับฝ่ายน้ำเงินเพชรสดใส นี่โอ้โหดูขยับมีขยับหลอกดูว่าเขาบอกว่าวันนี้ไม่รู้เกจิทุกสำนักนี่จะปากกาหักหรือเปล่าน็อต
โอ้ถึงจุดนี้นี่มีโอกาสสูงแล้วครับ มีโอกาสสูงครับเพราะว่าเพชรสดใสก็ถือว่าชกได้ดีเกินหลายคนคาดเลยนะครับ ไม่ตกใจไม่หวั่นเกรงศักดิ์ศรีของรุ่นพี่ครับซ้ายดีดเข้าไปครับเพชรสองคมเพชรสองคมครับ ในมาแต่ว่ามันก็เนี่ยครับพอจับในแล้วไปลงล่างอะครับทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเพชรสองคม
ไปทางไหนครับ น้ำเงินครับโอ้ยดูพี่น้อยครับมา
น้ำเงินครับแม่ เล่งไม่ผ่านครับเพชรสองคมเอาว่ากันไฟหน้าครับ
นี่ผู้ชนะนะครับเพชรสดใสส.สุขสำราญนะครับ